สวัสดีค่ะ คลิปนี้เราจะมาฝึกออกเสียงคำศัพท์ที่ขึ้นต้นด้วยตัว J กันค่ะ J ออกเสียง เจ เจ คล้ายกับจอจานในภาษาไทยนะคะ ถ้าพร้อมแล้วไปฝึกกันเลยค่ะ J J jug jug J J jacket jacket J J jam jam J J jeans jeans J J gel gel J J jet jet J J jigsaw jigsaw J J juice juice J J jump rope jump rope J J judge judge ครบแล้วนะคะทั้ง 10 คำ ถ้าเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ ฝากกดติดตามช่อง Hello ครูบ้านนอก เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ